ศกิจคนนี้จับ
คุณเทศกิจคนนี้มาไล่จับแม่ค้าแถวนี้บ่อยเลยครับโดยเฉพาะกับแม่ค้าคนนี้เป็นคู่อริกันเลยครับเจอไม่ได้ไล่จับกันเป็นประจำครับ วันนี้แม่ค้าคนเดิมก็มาขายที่เดิม
ว้าย
เอาคุณเทศกิจคนเดิมมาแล้วครับเอาวิ่ง
หยุดอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
บ้าเหรอไม่วิ่งได้ไงไม่วิ่งพี่ก็จับเขาสิครับ เอาเอาโกยเลยเอา
วิ่งทำไมเนี่ย
แล้วแกตามจับฉันทำไมล่ะ
ไม่ได้จะมาจับเนี่ยมาซื้อผักเนี่ย
มาซื้อผักแล้ววิ่งตามมาทำไม
จะวิ่งมาบอก
บอกอะไร
จะบอกว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นเทศกิจแล้วออกแล้ว
อ้าวออกซะงั้นโอ้ไม่ได้เป็นเทศกิจแล้วว้ายแบบนี้ก็วิ่งฟรีสิครับทำไมเพิ่งมาบอกเหนื่อยนะเนี่ย
อ้าว เวนเอ้ยแล้วทำไมบอกช้าจังแล้วให้วิ่งมาซะตั้งไกลเนี่ยตกลงเปลี่ยนงานแล้ว ไม่ต้องวิ่งแล้วใช่ไหม
วิ่ง
ฮะ วิ่งทำไมอีก
นู่นเทศกิจตัวจริงเขามาแล้ว
เฮ้ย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 
เอากำกำกำเวรซ้ำซาก <laughs> ทุกทีวิ่งรอบเดียววันนี้เลยต้องวิ่งสองรอบเลยเออเหนื่อยแทนนะเนี่ยเอาป้าวิ่งเข้า
ไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่จะมาซื้อผักเนี่ยผมเปลี่ยนงานแล้วป้า แล้วป้าก็บอกโธ่ เปลี่ยนงานแล้วก็ไม่บอก
ขอขอบคุณคุณวัลลภอังคณานุวัฒน์สังกัดกองปฏิบัติการสองสถานีดับเพลิงคลองเตยเจ้าของเรื่องเปลี่ยนงานแล้วก็ไม่